พี่ธัชชัยอภิสุขประทับใจอย่างไรบ้างกับพร้อมมิตรเมตาฟู้ดเชิญครับผม
ขอบคุณครับอาจารย์มัชชิมาครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีทุกท่านฮะสมาชิกสวัสดีปีใหม่นะครับ นะฮะทุกท่านสวัสดีครับท่านประธานรองประธานนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับผมธัชชัยพิสุขครับ นะฮะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมา แนะนำนะครับใหม่ล่าสุด เมตาฟู้ดนะครับเป็นเครื่องดื่ม ผงข้าวปรุงสำเร็จ นะฮะวันนั้นผมไปนครสวรรค์นะครับวัน นครสวรรค์มาได้เปิดตัวเมตาฟู้ดเนี่ยนะ ผมฟังอาจารย์พี ซึ่ง ขึ้นเป็นเวทีเนี่ย มี คุณภาพ รักษาสุขภาพนะฮะเรื่องเบาหวานความดันเนี่ย ผมสนใจมากนะครับซึ่งผมก็เป็นอยู่นะครับ ถ้ากินตัวนี้นะฮะจะมาช่วยเรานะครับ มันเป็นผงนะฮะผงข้าวเนี่ย ผมก็ชงกินนะฮะมันเป็น สีขาวๆ เป็นผงละเอียดเลยชงแล้วจะเป็นสีขาวเนี่ยครับนะฮะ แล้วกินนี่มันเป็นกากมีกากใหญ่นะครับ มันจะช่วยเบาหวาน ช่วยลดเบาหวานความดันเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยกินแล้วจะดีมาก วันนั้นผมฟังแล้วโหซึ้งเลยนะครับ แล้วก็กลับมาเนี่ยแม่เมื่อไหร่ จะมานะที่บริษัท พอมาบริษัทบอก10แถมอีก2โอ้โหผมรีบอันดับแรกเลย นะครับ รีบสั่งก่อนนะครับเอามา ช่วยบำรุงร่างกายฟื้นฟูร่างกาย แล้วก็ควบคุมอาหารนะน้ำหนักเนี่ยดีมากกินแล้วจะอิ่มแล้วก็นอนหลับดีนะครับ พวกที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยฟังแล้ววันนั้นแม่มันสนใจนะฮะส่วนมากคนก็จะเป็นเนี่ย เลือดข้นเลือดหนืดเลือดข้นเนี่ย เลือดหนืดเลือดข้นแล้วมันจะเกิดความดัน นะความดันสูง ถ้ากินแล้วว่าจะช่วยเรื่องสมองเสื่อมอะไรเนี่ยฮะ โรคสายตา ช่วยต่างๆ ผมว่าเป็น อีกตัวหนึ่งที่ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทพร้อมมิตรเราเนี่ย มาช่วยได้และเป็นตัวที่ว่าสุดยอดวันนั้นคุยกับ ท่านประธานก็บอกโอ้โหกว่าจะได้ตัวนี้มาไม่ใช่ของง่ายๆนะครับรู้มาก็รีบมาจดลิขสิทธิ์แล้วก็รีบมา อยู่ใน บริษัทเราเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ยมันของดีอ่ะ
ครับผมครับ
ต้องรีบ นะฮะต้องรีบแล้วก็ กล่องหนึ่งก็15ซองนะครับ15ซองผมก็มาใหม่ๆนี่ก็ตอนนี้ไปก็ยัง ก็สัก 5-6 ซองนะครับแล้วผมจะลองดูที่ว่า ถึงเวลาไปเช็คกับโรงพยาบาลเนี่ยน้ำตาลจะลดเท่าไหร่ นะครับความดันอย่างไรนะครับ
อืม
จะเป็นข้อพิสูจน์ แต่ผมเชื่อ
ครับ
ฮะของไม่ดีเราบริษัทเราไม่เอามานะฮะ
อ่าใช่ใช่ถูกต้องเลย
เราแล้วก็อยากจะให้มัน เลือดหมุนเวียนที่ดีขึ้นนะครับ เมื่อเลือดหมุนเวียนดีเนี่ยความดันก็จะ ลดลงเอง นะครับ
อืม
ต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับแล้วมีวิตามิน วันนั้นมี B มี E เนี่ยสูงเลยเนี่ยผมดูแล้ว แสดงว่าครบถ้วนถ้าใครดื่มอันนี้ ผมก็สลับดื่มกับคอลลาเจนนะฮะโอ้โหอย่างพี่น้อยในสุดยอดเลย
ครับ
โอ้โห
เออเออ
พี่น้อยนี่กินมโหฬารมากทุกตัว
<laughs> หมอโหก็เรียกว่ากินถึงนะกินถึงกินถึง
โอ้โห ขนาด ที่ผมกินแล้วก็ยังยกให้พี่น้อยเลยเป็นระดับ โอ้ต้นๆของบริษัทเลยนะเนี่ยที่ทานผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ย นะครับผมก็ต้อง
อืม
สลับกินในพวกวากาเมะบ้างนะครับตอนนี้มา เมตาฟู้ดเนี่ยก็หลายๆอย่างเนี่ยมาสลับกันกินเพราะทุกตัวนี่กินพร้อมกันก็อิ่มพอดีข้าวก็ไม่ต้องกินหรอก
ครับผม อ่าโอเคเลยเนาะ
นะครับ
<laughs> ใช่ใช่
นะฮะขอบคุณนะฮะอาจารย์ฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ ขอบคุณมากครับ